ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาสอนเทคนิคนะฮะในการไล่ลมคลัตช์นะฮะของเครื่องยนต์ Ford Ranger นะฮะ 2.2 นะครับ รุ่นนี้จะไม่เหมือนรุ่นในรุ่นอื่นๆนะฮะ วิธีการไล่นะฮะ ก็เราต้องปลด ปินล็อกตัวนี้นะฮะมันจะมี2ตัวนะฮะ เราต้องปลดตัวด้านในก่อนคือตัวนี้นะครับทำการปลดนะฮะแล้วก็ ดึงนะฮะนี่ แต่ถ้าเราปลด2ตัวไอ้ตัวนี้มันจะออกมาได้นะครับแต่ถ้าปลดตัวเดียวไอ้ตัวข้อต่อ มันจะเปิดให้น้ำมันนะไหลออก จุดระบายนะครับ เอานายช่าง ย้ำเบรกย้ำเบรกครับ อ๋อย้ำคลัตช์ย้ำคลัตช์ขออภัย เอาย้ำคลัตช์ย้ำคลัตช์เอาคือกันนั่นละวะ เห็นไหมพอพอพอ นะครับ เมื่อเราทำการย้ำนะฮะย้ำคลัตช์นะครับ น้ำมันคลัตช์ก็จะไหลออกมานะฮะ อันนี้ผมจะปิดไว้แล้วครับอันนี้ผมได้ไล่ทำการไล่เรียบร้อยนะครับอันนี้มาสาธิตให้ดูฮะ ไล่จนกว่าอากาศมันจะหมดนะ อ้าวคราวนี้ย้ำย้ำนะช่าง เห็นไหมครับ อากาศก็จะไม่มีนะตามท่อนี้ก็จะไม่มีนะ เอาทำอย่างนี้สัก 2-3 ครั้งนะฮะ ไล่จนกว่ามันจะหมดนะครับ เอาปล่อยปล่อย ปล่อยคลัตช์นะครับปล่อยคลัตช์แล้วก็ปลด จิ๊บล็อกตัวนี้ ดึงมาให้สุดเลยครับดึงให้สุดนะฮะ แล้วก็ดันนะดันในตัวข้อต่อเนี่ย กึกนะฮะ เอาย้ำ นะครับ พอนะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วครับแล้วก็ล็อกไว้นะครับเอาย้ำ หลายคนนะครับ อาจจะไล่ไม่ อากาศไม่หมดนะหรือไม่รู้จักวิธีการไล่นะฮะคันนี้นะฮะทำการเปลี่ยนปั๊มคลัตช์นะฮะต้องยกเกียร์นะฮะออกมา ก็ ปล่อยปล่อยนะเดี๋ยวเราอีกทีหนึ่งครับ อีกทีหนึ่งก็ปลดปิดล็อกนะฮะมันจะ อันนี้ทำ ยกลิฟต์ ยกรถขึ้นนะจะทำง่ายนะ แล้วก็ปลดนะครับ แล้วก็ย้ำ 1 2 3พอ นะครับ3ทีก็พอแล้วนะครับ เอาย้ำ ครับเราก็ดูว่าอากาศในท่อมันหมดหรือยังอันนี้หมดแล้วนะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้นะครับตัวนี้เป็นเทคนิคนะครับอูโยเซอร์วิสครับผม สวัสดีครับ